บล็อกกูซะดิ เตะไม่ผ่านบล็อกกูหรอก
จากมึงนั่นแหละ
อาร์ตอะเนี่ย หมดเลยเนี่ยทะลอกหมดเลยนะคือแล้วเช่งเนี่ยบล็อกมันไม่ถึงไงแล้วมันเตะมันเตะเฉียดบล็อก
เร็วเร็ว ไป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 
ท่วมดิสูงนี่ท่วมดิ
เฮ้ย เหยียบเหยียบ โดน ไม่ไม่กันกัน